Don't worry. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกรุ๊ปเลือดโอจะพาทุกๆท่านไปแวะชมตลาดวังหลังกันค่ะ จุดเริ่มต้นของการเดินทางของเรานะคะ คือโรงเรียนสนามพึ่งในพระอุปถัมภ์ พวกเรานะคะจะไปขึ้น MRT สถานีสุขุมวิทและนั่งต่อไปเรื่อยๆถึงสถานีสนามชัยค่ะ จากนั้นนะคะให้พวกเราสังเกตทางออกที่ 5 ท่าเรือราชินีค่ะ พอเราขึ้นมาจากสถานีสนามชัยแล้วเนี่ย ให้เดินต่อไปอีกประมาณ 5 นาที ทุกคนจะเห็นป้ายท่าเรือราชินีอยู่ด้านหน้าค่ะ
เมื่อถึงสถานีสนามชัย เราจะเดินออกทางออกที่ 5 และเดินต่อประมาณ 5-10 นาที เพื่อไปยังท่าเรือราชินี และขึ้นเรือข้ามฟากมายังท่าเรือวังหลัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เดิมทีแล้วนะคะ ที่ตรงนี้เคยเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนแปลงเป็นโรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดล และมีคณะที่เปิดเข้าศึกษาเด่นๆนะคะ คือคณะแพทยศาสตร์และพยาบาลศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนและแน่นอนนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหม และตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราชก็คือ
ตลาดวังหลัง
ตลาดวังหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดวังหลังเนี่ยเป็นตลาดที่อยู่ตรงข้ามของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งเดิมของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะคะ หรือก็คือวังหลังนั่นเองนะคะ
แล้วจุดเด่นพอจะมีอะไรบ้างคะของตลาดวังหลัง
ตลาดวังหลังเนี่ยเขาว่ายังไม่เคยมาเลย แต่ว่าก็ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาตลาดวังหลัง ซึ่งตลาดวังหลังเนี่ยก็เป็นตลาดเก่าแก่ดั้งเดิมเลยก็คือเด่นเรื่องของกินเสื้อผ้ามือสองแล้วก็พวกของใช้ต่างๆนานาโดยเฉพาะคนที่มา รักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชก็ต้องแวะมานะคะ จุดเด่นของตลาดที่เรามาปุ๊บเห็นปั๊บเลยก็คือ
ของกิน
ของกินนั่นเองนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นแบบแหล่งซื้อขายทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆมาในแบบราคาย่อมเยานะคะ และแน่นอนว่าใกล้โรงพยาบาลศิริราชแบบที่แบบเอ้ยนี่นะคะ เดินไปได้เลยแบบทางม้าลายตรงข้ามเลยนะคะ เราไปดูกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
พอทุกท่านนะคะได้รับชมบรรยากาศความสวยงามของตลาดวังหลังไปแล้วเนี่ย เราจะพาทุกท่านไปแวะพักท้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวังหลังค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตลาดวังหลังค่ะร้านนี้นะคะสามารถเดินตรงเข้ามา500เมตรก็จะเจอร้านนี้เลยค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะคุณลุงขับที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
โดยประมาณ 30 ปีครับ
คิดยังไงกับตลาดวังหลังคะช่วงนี้เป็นยังไงคึกคืนดีไหมหรือว่า เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคอยู่นะ ตลาดวังหลังก็มีการ พัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเก่า การสัญจร การที่ว่าคนมาจับจ่ายใช้สอย ก็ถือว่าโอเคอยู่
ส่วนตัวเราคิดว่าอยากให้ตลาดวังหลังเนี่ยพัฒนาไปในแนวทางไหนมากขึ้นคะเช่นแบบการเดินทางหรือว่าตลาดผู้คนหรือว่าท้องถนนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็อยากให้พัฒนาเรื่องการสัญจร ของจราจร ก็ตลาดเขาก็โอเคอยู่ ผู้คนก็เยอะอยู่ ชั่วโมงนี้ก็ พอได้อยู่ครับ
เออโอเคขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะวันนี้พี่มาทำอะไรคะ
ค่ะ อ๋อพี่มาทานกาแฟค่ะ
คิดเห็นยังไงกับตลาดวังหลังบ้างคะวันนี้เป็นยังไงคึกคืนดีไหม
จริงๆที่เนี่ยแบบของกินเยอะนะแล้วก็แบบบรรยากาศก็แบบดูคึกคักอะไรเงี้ยถ้าใครแบบว่าอยากจะแบบมาหาของกินแบบ
อืม
local แบบโซนแถวแถวแบบใกล้โรงพยาบาลศิริราชหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมาได้เลยค่ะ
มีร้านอะไรแนะนำไหมคะ
อ๋อของพี่เหรอก็จะเป็นแบบขนมกุ้ยช่ายนี่ร้านนี้เลยลองแพนกล้องไปคือจริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยคือดังมากนะคะแล้วก็แบบช่วงบ่ายๆของก็จะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวพี่คิดเห็นยังไงอยากให้ตลาดวังหลังพัฒนาไปแนวทางไหนบ้างคะ
จริงๆมันก็พัฒนามาแล้วระดับหนึ่งนะอย่างข้างหลังเนี้ยแต่ก่อนไม่มีอะค่ะเดี๋ยวนี้มันก็มีการพัฒนาให้เหมือนกับสะดวกขึ้นแบบคนมาซื้ออาหารแล้วแบบว่าแบบมันมีอาคารมีอะไรกันแดดมากขึ้นค่ะถ้าอยากให้พัฒนาก็คงจะแบบปรับปรุงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยให้แบบร้านค้าดูเป็นระเบียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากนะคะ
First question, what made you decide to visit Wang Lang Market?
I wanted to try a market in Bangkok, and we were going to Wat Arun, and this was on the same side as the river. So, and I heard it had good food.
Oh, is that good? Yeah.
Okay, is next question. Have you tried any food or bought anything from the market?
We are just buying our first food, which is bubble tea. But we already had boat noodles before we came here, so we're not super hungry right now.
And the last one, last question. Do you have a plan to visit Wang Lang Market again?
I'm only in Bangkok for one day.
Oh.
So today was the only day I could visit Wang Lang Market. If I came back to Bangkok, yes, I would visit Wang Lang Market again.
What will you do in Wang Lang Market?
I shop. Shop for food, shop for souvenirs, for presents for my family.
You like Thailand?
I love Thailand. I've been here for 2 weeks. Thai food is phenomenal. I love all the dishes. I like the people of Thailand. Very, like, very nice people.
Oh, yes, thank you.
Thank you. ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ทุกคน
เดินยังไงเนี่ย เดินยังไงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเทยาบ๊ายบายบ๊ายบาย